โยมทั้งหลาย เคยไหม เวลาเจอหน้าใครบางคน แล้วรู้สึกอึดอัด เหมือนมีพลังงานลบแผ่ออกมา อาตมาเคยเจอญาติโยมท่านหนึ่ง มาปรึกษาเรื่องธุรกิจ บอกว่าคุยกับลูกน้องทีไร มีแต่ทะเลาะกัน อาตมาเลยบอกว่า โยมลองสังเกตดูนะ ท่าทางของโยมเวลาพูด น้ำเสียง สีหน้า มันส่งผลหมดเลย ลองคิดดูสิ นัตถิสันติปรัมสุขัง ไม่มีสุขใดเสมอด้วยความสงบ ถ้าเราส่งความสงบ ความเมตตาออกไป คนรอบข้างก็จะสัมผัสได้ ปรับท่าที ปรับใจให้สงบ มองโลกในแง่ดีขึ้น แล้วทุกอย่างจะค่อยๆ เปลี่ยนไป จำไว้เถิดโยม ท่าทางบอกทุกอย่าง สร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรูเยอะ ขอให้โยมทั้งหลายเจริญในธรรม พบเจอแต่ความสุขความเจริญ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังธรรมะดีๆ จากอาตมานะ